ใครที่ยังลงไฟล์ GPX ใน Suunto ไม่เป็นจำเป็นต้องดูคลิปนี้เลยนะครับทุกคนครับผมนะ วันนี้ผมจะมาแนะนำการลงไฟล์ GPX ที่โหลดมาจากรายการวิ่งต่างๆนะครับ ลงในนาฬิกา Suunto นะครับผมนะเริ่มแรกเลยนะครับ ไปที่ Google Chrome นะครับ ผมจะยกตัวอย่างไฟล์ GPX ของ UTMB ปี 2024 นี้เลยแล้วกันนะครับผมนะว่าลงไฟล์มันง่ายมากๆเลยนะครับทุกคนผมพิมพ์ไปที่ Google ครับ UTMB GPX 2024 นะครับทุกคนเราก็เข้ามาที่เว็บไซต์เขาเลย ซึ่งในแต่ละรายการวิ่งเขาก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นในทาง Facebook หรือในทางเว็บไซต์เป็น Official นะครับ ก็เราสามารถเอาไฟล์ GPX มาลงนาฬิกาได้เลยครับ จะเห็นนะครับว่า Export นะครับผม Export GPX แล้วกดเข้าไปนะครับ กด Export as GPX นะครับ แล้วก็จะขึ้นมาลิงก์ดาวน์โหลด ก็กดดาวน์โหลด แล้วก็ Open in นะครับ Open in แล้วก็จะเห็นว่ามีเว็บ Suunto นะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีนะ ก็เลื่อนไปด้านขวาแล้วจุด 3 จุดครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างครับ ก็จะเลือกแอป Suunto ได้เลย ปุ๊บ กดแอป Suunto มันจะเข้ามา auto เลยนะครับผมในแอป Suunto นี้นะครับ ทุกคนก็สามารถ save กด save ได้เลย แล้วก็ตั้งชื่อ route ได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรผมตั้งเป็น UTMB 2024 นะครับผมนะ อะไรประมาณอย่างนี้นะ แล้วก็กด save ได้เลยนะครับทุกคนนะครับ ตามรูปอ๋อแล้วก็มี use in watch ด้วยกดติ๊กให้มันเป็นปุ่มเขียวๆนั่นนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ตอนนี้ map เข้ามาในแอปแล้วทีนี้เราก็ sync นาฬิกานะครับผมนะ เนี่ยเราก็ไปกด sync นาฬิกาด้านบนนะครับ เดี๋ยวรอภาพสักนิดหนึ่งนะเราดูเราสามารถเลือกเป็น running หรือ trail running หรือ activity อื่นๆได้นะครับทุกคนก็เลือกเป็น trail running แล้วกันนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็ไป sync นาฬิกาครับนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ผมกดอะไรบ้างเนี่ย <laughs> เรากด save ก่อนนะครับ save ปุ๊บ ขั้นตอนในการ sync นาฬิกามาหรือยังเนี่ยครับมาแล้วนะครับผมนะ เนี่ยครับ เราก็กด sync ด้านบนซ้ายมือสุดครับทุกคนเนี่ย ก็นาฬิกาก็จะทำการ sync แอปกับนาฬิกาแล้วนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราจะไป ชมวิดีโอที่นาฬิกากันนะครับผมที่ว่านาฬิกาทำอะไรบ้างนะครับผมนะอ่ะมาครับ ตอนนี้อยู่ที่นาฬิกา Suunto race นะครับทุกคนอ่ะเราก็ เลื่อน ยังทำอะไรอยู่ <laughs> เลื่อนไปที่ Trail Running นะครับผมนะ เป็น Trail Running หรือว่าอะไรก็ได้จริงๆแล้วนะครับ จะเป็นแต่สำหรับผมเลือกเป็น Trail Running นะ แต่ตรงนี้อย่าเพิ่งสตาร์ทนะครับ ก็ให้ไปเลือกที่เมนูของ Navigation นะครับ การนำทางนะ แล้วก็ไปเลือก Route ครับทุกคน Route ปุ๊บกด นะครับ map มันจะแสดงมาตรงนี้แล้วครับทุกคนเลือก UTMB 2024 นะครับ มันก็จะ เรียบร้อยเลย เราก็มันจะแสดงข้อมูลต่างๆนะครับของ GPX นะครับทุกคน ง่ายมากเลยใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยครับ ก็ดูได้เลยนะ เพียบเลยข้อมูลมีเพียบเลย ในไฟล์ GPX นะครับ แล้วก็กด navigate ครับผมนำทางนะNavigation ก็จะเปลี่ยนเป็น route แล้วนะครับทุกคน ทีนี้เราก็เลื่อนไปด้านบนกด start ได้เลยนะครับทุกคนครับ พอ start ปุ๊บ อันนี้คือสัญญาณ GPS ไม่มีนะ เพราะอยู่ในคอนโดครับทุกคนแต่มันก็ start ได้นะครับทุกคนครับ ก็ start ไปแล้วดูเมนูไปครับทุกคนนะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเนื่องจากว่ามันอยู่ไกลกันแผนที่มันก็ นี่ที่นี่คือไทยนะ ต้องไปที่ฝรั่งเศสนะครับทุกคน อันนี้คือมัน map ของผมเองนะ เวลาถ้าจะ ดูเนี่ยก็ต้องซูมเอา zoom in zoom out ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนครับนะ อันนี้ผมไปกดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะ <laughs> อ่ะ กลับมาแผนที่นะครับทุกคนเนี่ยก็จะบอกว่า มียอดเขาให้ขึ้นกี่ลูกนะครับ ประมาณนี้ ทั้งนี้ Suunto race ก็ยังมีฟังก์ชันที่แบบมี climb ด้วยนะ มี Race Time ที่ผมเลือกเป็นฟังก์ชันต่างๆ ก็ลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ